การพัฒนาของอินเทอร์เน็ตและโลจิสติกส์ทำให้เกิดร้านค้าออนไลน์ เป็นทางเลือกให้ผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้าและบริการ ในยุคที่เทคโนโลยีดิจิทัลกำลังมีบทบาทและพัฒนาแบบก้าวกระโดด ปัจจุบันร้านขายเสื้อผ้าแบบมีหน้าร้านหรือแบบออฟไลน์จะยืนเรียกลูกค้าหน้าร้านแบบเก่าไม่ได้แล้ว เพราะยุคนี้ผู้คนไม่นิยมเดินซื้อสินค้าจากหน้าร้าน แต่นิยมรอรับสินค้าที่หน้าบ้านกันมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับว่าในปัจจุบันพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไป การเลือกซื้อสินค้าสามารถทำได้ด้วยเพียงมือถือเครื่องเดียว ไม่ต้องเดินตากแดดให้ร้อนวูบวาบไปทั้งร่าง และไม่ต้องวนหาที่จอดรถในห้างให้เสียเวลา การปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัลของร้านขายเสื้อผ้าจึงถือเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อก้าวสู่การแข่งขันที่สูงขึ้น ในเมื่อคนเดินเลือกซื้อเสื้อผ้าที่หน้าร้านลดลง เราก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยสร้างโอกาสเชิงรุกโดยการใช้อินเทอร์เน็ตเข้าถึงลูกค้าให้มากขึ้น เราสามารถเริ่มจากฐานลูกค้าเก่าโดยการแนะนำร้านค้าออนไลน์ของเรา ให้ลูกค้าเก่ารู้จักและดึงลูกค้ากลุ่มนี้เข้ามาสู่ร้านออนไลน์ ซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้มีความสำคัญมาก ในฐานะที่เคยใช้บริการร้านออฟไลน์ของเรามาก่อน จึงมีแนวโน้มสูงที่ลูกค้าจะบอกต่อในสังคมออนไลน์ หรือรีวิวสินค้าในร้านออนไลน์ของเรา ทำให้กลุ่มลูกค้าใหม่รู้จักและสนใจในสินค้าเรามากขึ้น คำถามที่คนเริ่มทำร้านออนไลน์มักสงสัย คือเราจะเปิดร้านออนไลน์ที่ไหนดี ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าของเราส่วนใหญ่ นิยมเล่นโซเชียลมีเดียด้วยแอปพลิเคชันอะไร เราก็เริ่มที่แอปตัวนั้นก่อน และเมื่อทุกอย่างเริ่มลงตัว เราจึงขยายไปยังแอปอื่นๆ เพื่อโอกาสในการขายมากขึ้น โดยแอปแต่ละตัวจะมีจุดเด่นและจุดด้อยแตกต่างกัน ร้านค้าต้องไปศึกษาให้เข้าใจ ทั้งวิธีการและพฤติกรรมของลูกค้าในแต่ละแอป เพื่อเข้าถึงคนออนไลน์ได้มากขึ้น และตรงกลุ่มเป้าหมายที่สนใจสินค้าเราจริงๆ หลังจากที่เรามีร้านค้าออนไลน์แล้ว ต่อไปก็ต้องศึกษาถึงการโพสต์เนื้อหาลงร้านออนไลน์ของเรา มีทั้งข้อความ รูปภาพ คลิป และไลฟ์สด ร้านค้าแต่ละร้านต้องไปดูว่าถนัดที่จะโพสต์ขายสินค้าแบบไหน หรือสินค้าของเราเหมาะที่จะโพสต์แบบใด และแบบไหนที่ลูกค้าชอบ แบบไหนที่จะเข้าถึงคนได้มาก ตรงนี้เป็นการบ้านที่แต่ละร้านต้องศึกษาอย่างจริงจัง ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวในการขายของออนไลน์ การชำระเงินยุคดิจิทัล ยุคที่เอามือถือไปส่องบนแผ่นกระดาษ ก็ทำให้การชำระเงินเป็นเรื่องที่ง่ายและรวดเร็วไม่ต้องเปิดกระเป๋าหยิบเงิน และร้านค้าไม่ต้องวิ่งหาเงินทอน ยุคนี้ใครเร็วกว่าก็ได้เปรียบ ยุคที่การชำระเงินต้องสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เดี๋ยวนี้บริการชำระเงินแบบออนไลน์ทันสมัยมีพัฒนาการไปมาก ได้ประโยชน์ทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย แม้แต่คนที่เดินซื้อของตามร้านยังนิยมชำระผ่านระบบโมบายแบงกิ้ง ร้านค้าต่างๆก็ติดตั้ง คิว อาร์ Code ไว้บริการลูกค้า เมื่อเรามาทำร้านออนไลน์ ก็ต้องนำความทันสมัยตรงนี้ เข้ามาช่วยการชำระเงินของลูกค้าสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยมากที่สุด โดยการสร้างช่องทางชำระเงินที่หลากหลาย ครอบคลุม น่าเชื่อถือ ดูจะเป็นเรื่องที่ดีและนำไปสู่การปิดการขายได้ง่ายขึ้น การจัดส่ง ปัจจุบันสินค้าส่งถึงปลายทางในวันเดียวไม่ใช่เรื่องแปลกอีกต่อไป การขายของออนไลน์จำเป็นมากในเรื่องการจัดส่ง โดยเฉพาะการซื้อขายที่ลูกค้าต้องชำระเงินเข้ามาก่อน แล้วค่อยจัดส่งสินค้าที่หลัง ลูกค้าต้องมีความเชื่อใจร้านค้าระดับหนึ่ง แต่ก็ยังมีความกังวลปนอยู่ด้วยว่าจะถูกหลอกหรือไม่ จ่ายเงินไปแล้วจะได้รับสินค้าหรือไม่ จุดนี้จึงสำคัญมากที่ร้านค้าออนไลน์ต้องใส่ใจ โดยเฉพาะร้านออนไลน์หน้าใหม่ที่ยังไม่เป็นที่รู้จัก ต้องสร้างความอุ่นใจคลายกังวลให้ลูกค้า โดยการแจ้งสถานะสินค้าทั้งในยามปกติและในยามที่เกิดปัญหาล่าช้า ต้องไม่ปกปิดข้อมูล ทั้งนี้ก็เพื่อความสบายใจของลูกค้า และเมื่อการจัดส่งเรียบร้อย การดูแลใส่ใจลูกค้าแบบนี้ อาจจะส่งผลให้ได้รับคำชื่นชมและนำไปสู่การบอกต่อในทางที่ดีต่อไป ซึ่งเป็นผลดีต่อร้านค้าในอนาคตอย่างแน่นอน ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นเพียงการนำเทคโนโลยีมาช่วยให้กระบวนการขายของออนไลน์มีความสมบูรณ์ คือมีหน้าร้านออนไลน์ มีข้อมูลสินค้า มีระบบรับชำระเงิน และการจัดส่งสินค้า แต่กระบวนการเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าสินค้าเราไม่มีคุณภาพ ไม่มีการดูแลเอาใส่ใจลูกค้า ไม่ตอบแชท ไม่ดูคอมเมนต์ ไม่สนใจข้อเสนอแนะจากลูกค้า ทำเพียงแค่หาสินค้ามาโพสต์ลงประกาศหาคนซื้อ และตั้งราคาขาย โดยไม่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดี ก็คงไม่มีใครอยากซื้อสินค้าจากร้านเรา เป็นสิ่งที่คนทำร้านออนไลน์ต้องระมัดระวัง ถ้าเราสร้างความพึงพอใจให้ลูกค้าได้ ก็มีโอกาสที่ลูกค้าจะกลับมาซื้อซ้ำ และแนะนำร้านค้าออนไลน์ของเราให้เพื่อนต่อไป การเปิดร้านค้าออนไลน์นั้นไม่ยาก แต่การครองใจลูกค้าให้ได้ต่างหากที่ยากกว่า ถือเป็นเทคนิคเฉพาะตัวที่ลอกเลียนแบบกันไม่ได้ แต่ฝึกฝนได้ เทคโนโลยีเป็นเพียงเครื่องมือ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการทำร้านค้าออนไลน์ แต่การทำร้านออนไลน์ให้สำเร็จ พ่อค้าแม่ค้าต้องมีทักษะมากกว่าเปิดร้านโพสต์สินค้าได้ ต้องรู้จักควบคุมสินค้า ใส่ใจลูกค้า มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า ถือเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดในการค้าขายไม่ว่าจะยุคไหน ทั้งออฟไลน์และออนไลน์